คำถามถัดไปค่ะ เราต้องฝึกตนอย่างไรให้ไม่คิดอกุศล ฝึกอย่างไรดี อยากให้อาจารย์แนะนำให้ไปปฏิบัติ การที่เราจะคิดอกุศลเนี่ย มันบางทีเราไม่ทันคิดอะค่ะ เออ พระเนี่ย เวลาที่บวชแล้วนะคะ ก็มีปรับอาบัติ ปรับอาบัติที่ผิดศีล คือกายกรรมวจีกรรม เพราะอันนี้มันรู้สึกได้ มันเห็นได้ มันใหญ่ แต่มโนกรรมเนี่ยค่ะ พระพุทธเจ้าไม่ปรับอาบัติ เพราะท่านบอกว่ามันไม่มีทางเลยที่เราจะควบคุมใจของเราให้ไม่คิดชั่วได้ แล้วก็ เราอาจจะฝึกเป็นครั้งคราวที่เรา ตั้งสติแล้วก็ทำสมาธิหรืออะไรนะคะ แต่ ยังไงยังไงมันก็ยังแวบขึ้นมาได้ ถ้าเกิดมีการปรับอาบัติความคิดไม่ดีไม่เหลือพระค่ะ มันมันมันหายหมดไม่เหลือเลย เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยการที่เราบอกว่าจะฝึกอย่างไรให้ไม่คิดอกุศลเนี่ย เราอย่าไปกลัวอย่าไปตกใจ เพราะคนบางคนเนี่ยค่ะ บางทีกำลังนั่งอยู่ในวัดหรือฟังครูบาอาจารย์เทศอยู่เนี่ย อีใจที่มันมีอกุศลที่มันนอนเนื่องอยู่ก้นตะกอนในใจเราเนี่ย มันจะผุดขึ้นมา ไม่ใช่ว่าเพราะว่าเราคิดชั่วในขณะที่เราอยู่ต่อหน้าครูบาอาจารย์ แต่ด้วยพลังของครูบาอาจารย์เนี่ย อยากให้เรารู้ว่า ไอ้ อะไรที่เราจะต้องจัดการกับใจเราเนี่ย ท่านเมตตาทำให้มันคล้ายๆมันลอยขึ้นมาให้เรารู้ ทีนี้เราก็ตกใจ เราก็เลยอุ้ยพยายามกดมันอยู่กดมันอยู่ ทีนี้พอเสร็จจากท่านลงไปเดินจงกรม นึกไม่ออกแล้วเมื่อกี้คิดอะไร ตกลงก็เหมือนอย่างกับว่าเราจะหาข้าศึกเพื่อที่จะได้จัดการจับตัวมันให้ได้ แต่ปรากฏว่าเราผลักมันไปซะ จนกระทั่งมันไปอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ แล้วก็หามันไม่เจอ ตกลงก็จับไม่ได้ แต่ถ้าเราเข้าใจอย่างนั้นนะคะ ระหว่างที่มันโผล่ขึ้นมาขณะที่กำลังนั่งฟังเทศน์ท่านอยู่หรือนั่งอยู่บนศาลากับท่านเนี่ย ก็ไม่ต้องไปตกใจค่ะ ไม่ต้องไปคิดอายว่าท่านจะรู้ ท่านรู้ถึงถึงเราไม่รู้ว่ามันอยู่ในใจเราเนี่ย ท่านก็รู้ว่ามันแอบอยู่ในใจเรา แล้วก็ท่านต้องการให้เวลาที่เราปฏิบัติเนี่ย เราได้เห็นมันเพื่อเราจะได้เอามันออกไปให้ได้ เพราะฉะนั้น ที่บอกว่า เอ่อ ทำอย่างไรที่จะไม่ให้คิดอกุศลเนี่ย ก็คือพออกุศลมันขึ้นมาเนี่ย ถ้าเผื่อเรารู้ว่ามันไม่ดี เอาสติตัดมันแล้วก็หยุดปฏิบัติหยุดทุกอย่างหมด แล้วจนใจมันสบายแล้วก็ค่อยปฏิบัติต่อไปนะคะอันนี้ก็คือถ้าหากเป็นอกุศลที่ยังไม่เคยเกิดเนี่ยก็คือไม่ให้มันเกิดแล้วมันก็จะได้มาติดนิสัยอยู่บนใจเรา แต่ถ้าเผื่อมันเป็นอกุศลที่เคยเกิดแล้วมันก็ไม่เกิดซ้ำมันจะได้ไม่ไม่ไม่ เหมือนเหมือน มีป้ายบอกว่ากรุณาอย่าเดินลัดสนามทุกคนก็เลยเดินซะจนกระทั่งหญ้าตายเป็นแถบเลย เราก็ไม่ทำซ้ำนะคะมันก็จะได้ไม่เกิดความเคยชินขึ้นมา ทีนี้เออ เราก็ตกใจว่าทำไมอ่ะเราถึงคิดอกุศลได้มากมายขนาดนี้ มันมันไม่ใช่หรอกค่ะ มันมันเป็นสิ่งที่มันนอนเนื่องอยู่ในใจเราแล้วก็เราก็ยังนึกว่าเราชำระแล้วอ่ะแต่มันยังนอนก้นอยู่ยังไม่มีใครเอาไปกระเทือนเหมือนอย่างกับมีลูกศิษย์ท่านอาจารย์ท่านหนึ่งค่ะเขา งานหนักมากแล้วเขาก็ลาพักร้อนไม่ได้ทีนี้ตอนนี้เขาพักร้อนได้เนี่ยเขาก็สามารถที่จะมาได้นานกว่าปกตินะคะเขาก็จองกุฏิไว้ว่าเดือนหนึ่งเขาขอมาพักกับท่านอาจารย์เสร็จแล้วพอมาอยู่ได้สามวันค่ะเขาก็ลาท่านอาจารย์กลับไป เขาบอกว่าอยู่บ้านเนี่ยเขาปฏิบัติได้สงบกว่านี้ ท่านอาจารย์ท่านก็บอกอ้าวพูดอย่างนี้ก็แปลว่าอาจารย์เนี่ยเลี้ยง กิเลสเอาไว้ที่วัดแล้วก็เอาไว้ขบกัดศิษย์เหรอคือแทนที่เขาจะได้คิดว่า ไอ้ที่เขาอยู่บ้านเนี่ยแล้วเขารู้สึกว่าเขาสงบสงัดปฏิบัติได้มากกว่าเนี่ยเพราะเขาเป็นผู้ใหญ่ที่สุดในบ้าน เขาจะทำอะไรพวกเออ เด็กรับใช้หรือลูกหลานมันก็ไม่กล้าเถียงนะคะเขาก็เลยไม่ได้มีอะไรที่จะไปกระเทือนเขาแต่พอมาอยู่ที่วัดเนี่ยบางทีเขาทำอะไรไม่ถูกมาพาคนคนอื่นที่อยู่กับเดียวกันเนี่ยมันก็เตือนหรือมันก็พูดขึ้นมา คล้ายๆกับว่า เออ แก้วน้ำมันวางอยู่ในที่ที่ไม่เคยกระเทือนเลยไอ้ตะกอนมันก็นอนก้นจนกระทั่งเขาเข้าใจผิดว่ามันเป็นก้นก้นแก้วแล้วแต่พอมาอย่างนี้พออะไรนิดอะไรหน่อยคนมันก็พูดเตือนขึ้นมันก็เหมือนกระเทือน เพื่อจะเขาจะได้เห็นตะกอนเขาเขาจะได้ช้อนทิ้งหรือเขาจะได้พิจารณายังไงให้มันตกไปใช่ไหมคะ ท่านอาจารย์ท่านก็ประท้วงว่าอ้าวอย่างนี้ก็อาจารย์เลี้ยง เอ่อกิเลสเอาไว้ขบกัดศิษย์สิซึ่งแทนที่เขาจะคิดอย่างนั้นเขาก็ไม่คิดเขาก็เลยรู้สึกว่าอยู่บ้านเนี่ยเขาสบายกว่าเพราะฉะนั้นเขาไม่อยู่ละที่วัด ซึ่งตรงนี้นะคะเราก็ต้องระวัง ถ้าเราไม่เข้าใจจริงๆเราไปคิดว่าใครมันจะเอากิเลสเข้าไปใส่ในใจใครได้ถ้ามันไม่ได้เป็นของเก่าของเราแล้วน้ำมันขุ่นแล้วเราก็ไม่รู้ท่านท่านเตือนให้เห็นแทนที่จะเอาสันส้มไปแกว่งมันเพื่อตะกอนมันจะได้ใหญ่ขึ้นเราจะได้เอาอะไรมาช้อนทิ้งเอาผ้ากรองมากรองหรืออะไรนะคะ เราก็กลับไปคิดตรงกันข้ามว่าโอ้ทำไมทำไม เวลาที่อยู่ต่อหน้าครูบาอาจารย์อยู่ในวัดทำไมมันถึงคิดอย่างนี้ขึ้นมาแทนที่จะคิดตามเหตุผลแล้วก็ปฏิบัติเพื่อตะกอนมันจะได้หมดไปค่ะ แล้วก็ คำถามถัดไปก็บอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นมีอยู่จริงใช่ไหมคะ เออ และอยากขอพรจากอาจารย์เพื่อเป็นกำลังใจให้มีพลังสู้ค่ะ พรอะไรอะไรนะคะก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์เท่าเราเองอะค่ะที่เราตั้งใจเพราะเราเห็นแล้วว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงอย่างพระพุทธเจ้ามีจริงและ สิ่งที่ท่านปฏิบัติจนกระทั่งใจของท่านเนี่ยสะอาดหมดจดเป็นธาตุแท้ที่เป็นพุทธะรู้ตื่นเบิกบานเราก็ถือว่ามันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมคะแล้วเราก็รู้ว่าถ้าเมื่อไหร่เราทุกข์จนสุดขีดเราก็บอกขอพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุ้มครองเราด้วยบางทีเราก็จะรู้สึกว่าเรามีปีติขนลุกหรือว่าน้ำตาไหล ซึ่งอันนี้เป็นความจริงค่ะเพราะท่านสัมผัสได้แล้วก็ท่านก็ส่งพลังของท่านมาเป็นกำลังใจเราเราก็สัมผัสแล้วก็รู้ได้นะคะทีนี้ เอออยากขอพรจากดิฉันเนี่ยดิฉันก็ขอว่า อะไรที่ได้ปฏิบัติมาเป็นบุญเป็นกุศลรวมทั้งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยค่ะก็ขอให้คุ้มครองปกป้องคุณแล้วก็ให้คุณมีกำลังใจที่จะมีพลัง ถ้าเผื่อเรามีความตั้งใจจริงๆมีกำลัง แน่นอนใจของมนุษย์ทุกคนเนี่ยค่ะถ้าเผื่อเรามีสติ พร้อมบริบูรณ์เนี่ย แม้จะไม่ต่อทุกขณะขณะแต่ขณะที่ใจเรามีพลังบริบูรณ์และเราตั้งใจให้เด็ดขาดแน่วแน่เนี่ยมันก็เหมือนเราตัดกิเลสได้ ชั่วครั้งชั่วคราวตรงนั้น กิเลสมันก็เบาบางไปแล้วก็มีพลังที่จะสู้ต่อไปได้นะคะก็หวังว่าถ้าคุณตั้งใจปฏิบัติจริงจังเนี่ยค่ะวันหนึ่งมันก็จะต้องสำลิดผลได้ค่ะ เอ่อ คำถามถัดไปค่ะบอกว่าคนเราควรมีหลักยึดให้กับตัวเองในที่ลำบากท้อแท้ เอ่อหลักยึดเหนี่ยวก็คือเราเชื่อมั่นศรัทธานะคะเราเชื่อมั่นศรัทธาในพระพุทธเจ้าในบุญในกุศลและเราก็ถือว่าเอ พลังขาวพลังที่เป็นพลังที่ถูกต้องเนี่ยมันเอ่อ นุ่มนวลก็จริงแต่ว่ามันมีกำลังแข็งแกร่งยิ่งกว่าพลังดำคือพลังของกิเลสค่ะคือกิเลสเนี่ยมันแลดูเหมือนอย่างกับว่ามัน แหมใหญ่โตหนักหนาสาหัสและโดยเฉพาะใจของเราเนี่ยเราก็พร้อมที่จะเฉไปตามกิเลสอยู่แล้วเพราะฉะนั้นพอกิเลสมันเข้ามาเนี่ย เหมือนดิฉันนะคะเคยเล่าถวายท่านอาจารย์สิงห์ทองว่า โอ้ยกิเลสมันมายุให้ลำต่ำให้รั่วอยู่ในหูเราจนกระทั่งเสียงของท่านอาจารย์เนี่ยเบาจนกระทั่งเราฟังไม่ได้ยินท่านบอกไม่ใช่หรอกเสียงกิเลสมันก็เท่าๆกันเนี่ยแต่เราอะเอียงหูฟังกิเลสมากกว่าเพราะใจเรามันอยากจะทะเลถลายเกเรเกตุงแต่เสียงของครูบาอาจารย์เนี่ยมันให้เราหยุดให้เรานิ่งให้เรามีขันติคือความอดทนที่จะไม่ขยับเขยื้อนตามกิเลสไปเราก็เลยไปหาว่ากิเลสเนี่ยมันมาเย้ายวนมันมาหลอกล่อเราท่านบอกจริงๆอ่ะกิเลสมันหันหลังให้เราไม่เห็นเราได้ซ้ำไปแต่พอเราเห็นเงาของมันท่านนะหอบผ้าหอบผ่อนวิ่งตามมันไป นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่ะเอ่อ หลักที่เราจะยึดคือเราเชื่อว่าหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มีจริงๆแล้วก็สิ่งที่ถูกต้องที่เป็นธรรมะเนี่ย มีจริงๆแล้วก็ ควรอย่างยิ่งที่เราจะต้องยึดเอาไว้ให้มั่นไม่ไม่คลอนแคลนแล้วก็ไม่มีความสงสัยแต่ใจของเราที่เราคุ้นเคยกับการที่เราชอบที่จะทะเลถลายตามกิเลสนี่แหละค่ะพอเห็นกิเลสเข้าเท่านั้นละเราก็มืออ่อนเท้าอ่อนแล้วก็ตามมันไปแล้วก็อ้างว่ามันเนี่ยมาเย้ายวนเรานะคะตรงนี้มันเป็นความจริงของทุกผู้ทุกคนค่ะ แล้วก็เราก็บอกว่าตอนนี้ล้าเหลือเกินใจมันไม่ค่อยสู้สู้ค่ะสู้ไปเรื่อยเพราะพระพุทธเจ้าก็บอกแล้วท่านเองเห็นไหมคะที่อดเออลองทุกรูปแบบตอนแรกคิดว่าถ้าเผื่อร่างกายมันอ่อนแอ กิเลสมันก็จะอ่อนแอตามที่ไหนได้ล่ะท่านพบว่าพออดเข้าถึงขั้นนั้นแล้วเนี่ย สติมันเลยยิ่งแย่ใหญ่เลยจนกระทั่งในที่สุดท่านก็พบว่าเออไม่ดีนะ อย่าง นักดนตรีเนี่ยถ้าเฝึกขึงสายตึงเกินไปพอดีปุ๊บมันก็ขาดย่อนเกินไปมันก็ไม่มีเสียงเพราะฉะนั้นมันต้องพอดีพอดีตรงนี้ค่ะก็ได้เป็นหลักที่ทำให้ท่านเนี่ยเลิกที่จะบำเพ็ญทุกขกิริยาและท่านก็รู้แล้วว่า หย่อนเกินไปเหมือนสมัยที่ท่านอยู่ในปราสาทสาม หลังสามฤดูมันก็มีแต่เอ่อ ความสุขที่ เป็นของล่อลวงให้เราเลอะเทอะกลืนกินเวลาไปเปล่าๆท่านถึงได้ ทางสายกลาง คืออริยมรรคมีองค์แปดคือทางที่ท่านพบว่ามันเป็นทางของความสำเร็จนะคะถ้าเราเข้าใจตรงนี้แล้วเนี่ยค่ะเราก็จะได้เอาอันนี้มาเป็นหลักในการปฏิบัติในชีวิตประจำวันของเรานะคะ